เกษตรซ่อนรูป
ทวนกันอีกหนึ่งทีนะครับพี่เชษฐ์บอกว่าคุณปอนหมอเอิญบอกว่าคุณปอนส่วนลุงลงบอกว่าคุณแอดถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเฉลยกันถ้าพร้อมแล้วขอเชิญปรัชนีทั้ง4ท่านเลยครับ ลุงลงเนี่ยสงสัยระหว่างคุณแอดกับคุณใหญ่แต่สุดท้ายไปจบที่คุณแอด
แต่ต้นเนี่ยผมมองว่าเป็นคุณใหญ่เลยนะ
อ้าวเปลี่ยนกันใหญ่เลยทีนี้
ใช่แต่ว่าผมมาสรุปเป็นคุณปอเนี่ยเพราะว่าผมดูต่อเนื่องมาเรื่อย
ๆได้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีอย่าลืมว่าผิดเนี่ยมีบทลงโทษอย่างแน่นอนถ้าพร้อมแล้วนะครับไปพบกับเฉลยของเราเลย
เกษตรซ่อนรูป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 อยากรู้ไม่เป็นใครเกษตรซ่อนรูปเกษตรซ่อนรูปเกษตรซ่อนรูปอยากรู้ไม่เป็นใครเกษตรซ่อนรูปเกษตรซ่อนรูปเกษตรซ่อนรูปอยากรู้ไม่เป็นใครเกษตรซ่อนรูปเกษตรซ่อนรูป
1 2 3
เปิดมายาย
โอเคโอ้ย สุดยอด
สวัสดีครับผมชื่อมุ้ยนะครับ ทำอาชีพเกี่ยวกับร้านขายก๋วยเตี๋ยวครับ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเห็ดเลย
ไม่เลยครับ
แล้วคุณตอบถูกคุณทำเป็นทุกอย่างได้ไงฮะ
มีศึกษาบ้างช่วงแรกๆครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณมุ้ย แนะนำตัวครับคุณใหญ่ครับ
ครับผมธำรงเจตพัฒมุนนะครับปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับ
เกี่ยวกับด้านเกษตรเหมือนกัน
สอนเกษตรครับ
สอนเกษตรเลย
เกี่ยวกับไหนอาจารย์
ผมจบทางด้านโรคพืชวิทยาครับทำทางด้านของโรคส้มครับ
เก่งเก่งเก่งทำอะไรคล่องมาก
ไม่อาจารย์ร้องเพลงได้ด้วยนะเพลงเมื่อกี้เนี้ย
ก็ใช้ได้อยู่นะอาจารย์
เราดำน้ำไปครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณใหญ่ครับ
ครับครับ เอาละไม่มีใครถูกทั้งนั้น
รายการก็ช่างใจร้ายเอามาเฉลยคู่กันฉะนั้นไปพบกับเกษตรซ่อนรูปตัวจริงเลยครับ
เฮ้ยลุงอาจจะถูกก็ได้นะ
ไม่ต้องมาพูดปลอบใจตัวเองหรอก พูดปลอบใจตัวเอง
อยากรู้ไม่เป็นใครเกษตรซ่อนรูปเกษตรซ่อนรูปเกษตรซ่อนรูปอยากรู้ไม่เป็นใครเกษตรซ่อนรูปเกษตรซ่อนรูปเกษตรซ่อนรูปอยากรู้ไม่เป็นใครเกษตรซ่อนรูปเกษตรซ่อนรูป
เฉียบวันนี้ก็เฉียบ เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันตัวจริงคุณปอนแนะนำตัวเลยครับ
ชื่อจริงนรชัยช่วยพัฒน์ครับจบปริญญาตรีและโทภาควิชาพืชไร่นาคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
โอ้ยน่าจะเชื่อลุง
ทำไมถึงฉาดฉานแล้วก็ตอบได้อย่างมั่นใจมากตอนนี้ทำงานอยู่ด้านไหนฮะ
ตอนนี้ประกอบอาชีพส่วนตัวครับก็คือกำลังจะเริ่มทำผักออร์แกนิกครับ
รู้สึกยังไงฮะที่นักสืบถึงสองท่านเลือกเรา
ไม่นึกว่ามีใครจะเลือกนะครับตอนแรกขอบคุณมากที่เลือก
ไม่เขาเนียนด้วยแล้วหลายๆอย่างแต่ที่ลุงไม่เลือกเขาลุงตัดไปเลยเพราะว่าดูเขายังละอ่อนอยู่หน่อยอยู่หน่อยๆมันเหมือนกับเคยไปทำวิศวะ
เดี๋ยวพอตอบถูกนี่เอาใหญ่เลยนะ
ได้
ขอบ คุณมากนะครับคุณปอนครับ สวัสดีครับไม่ต้องแนะนำอะไรมากไปดู VTR เลยดีกว่า
และเจ้าของฟาร์มเห็ดออร์แกนิกแห่งนี้นั่นก็คือคุณวุฒิพงษ์รักษาวงศ์หรือคุณแอดผู้ที่มีความตั้งใจในการเพาะเลี้ยงเห็ดอย่างจริงจังจนทำให้เขาประสบความสำเร็จและเป็นฟาร์มเห็ดออร์แกนิกรายใหญ่อันดับต้นๆของเมืองไทยเลยล่ะครับ
ที่ฟาร์มของผมเองนะครับก็จะเป็นเห็ด2ชนิดเห็ดเมืองร้อนกับเห็ดเมืองหนาวอย่างเช่นเมืองร้อนเนี่ยเรามีเห็ดคนญี่ปุ่นเห็ดหลินจือเห็ดนางฟ้าภูฐานนางลมฮังการีเห็ดขอนขาวแล้วก็เห็ดห้องเย็นก็จะมีเห็ดยามาบูชิทาเกะเห็ดเข็มทองเห็ดเข็มเงินเห็ดนางลมดอยนะครับ
วัตถุดิบที่คุณแอดนำมาใช้เพาะเห็ดก็มีขี้เลื่อยยางพาราสังข้าวโพดรำและปูนขาวซึ่งก่อนนำมาใช้คุณแอดจะต้องส่งวัตถุดิบไปตรวจหาสารตกค้างซะก่อนเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคว่าเห็ดที่รับประทานเข้าไปไม่มีการปนเปื้อนของสารเคมีครับ
ที่นี่ไม่ใช้สารเคมีเลยครับเพราะว่าที่นี่ห้ามเด็ดขาดเมื่อไหร่ที่คุณเป็นเกษตรอินทรีย์คุณห้ามใช้สารเคมี 100% ใช้ไม่ได้และใช้น้ำเปล่านะครับในการรดน้ำส่วนแมลงที่เราไม่เห็นที่มันไม่มีไม่ใช่มันไม่มีนะครับมันมีแต่เราใช้การดักจับแมลงโดยใช้ธรรมชาติบำบัดนะครับมองเข้าไปนะครับเราจะเห็นใยแมงมุมใยแมงมุมเนี่ยเขาจะเป็นระบบนิเวศในการดักจับแมลงไม่ให้เข้ามารบกวนในโรงเรือน นี่คือในการป้องกันแมลงเป็นอย่างดีพระอาทิตย์ส่องเข้ามาสาดเข้ามาเราจะเห็นฝุ่นใช่ไหมฮะพอลมมันพัดมันกระเพื่อมทำให้แมงมันลายตาไม่เข้ามารบกวนในโรงเรือนเห็ดเราเลย
หลังจากที่ผสมวัตถุดิบในการเพาะเชื้อเห็ดเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่กระบวนการบรรจุลงขวดเพาะเชื้อซึ่งคุณแอดก็นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เพื่อให้ได้มาตรฐานและประหยัดเวลาในการผลิตหลังจากนั้นก็นำก้อนเชื้อเข้าเตานึ่งแรงดันสูงที่มีอุณหภูมิสูงถึง121องศาเพื่อฆ่าเชื้อและเมื่อครบ3ชั่วโมงก็ย้ายก้อนเชื้อเข้าห้องเย็นที่มีอุณหภูมิ16องศาทันทีครับ
สิ่งเดียวที่ผู้บริโภคสามารถสัมผัสได้คือสามารถเดินเข้ามาชมฟาร์มเราได้สบายๆมีที่เดียวด้วยในประเทศไทยที่ยอมเปิดให้คุณเดินเข้าห้องเย็นห้องเย็น
เมื่อเก็บผลผลิตได้แล้วก็ถึงขั้นตอนในการตัดแต่งและบรรจุเพื่อส่งออกจำหน่ายซึ่งใน1สัปดาห์คุณแอดสามารถขายเห็ดได้ถึง10ตันเลยแหละครับ
และนี่คือฟาร์มเห็ด Fresh and Friendly Farm ฟาร์มเห็ดเกษตรอินทรีย์ของผม ผมคือเกษตรกรซ่อนรูปตัวจริงครับ
พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
2 ไร่ครับ
2 ไร่
2 ไร่ทำได้ขนาดนี้เลย
ครับผมเรามองว่าถ้าเป็นเกษตรที่มันยั่งยืนแบบละเอียดนะครับเราก็อยู่แบบยั่งยืนก็เลยเลือกเป็นอาชีพเห็ดเพราะว่าหนึ่ง มันได้บุญเนาะไม่ฆ่าสัตว์
แล้วย่างหมูหันของผมคำก็บาปอะสิ
ไปเรียนร้องเพลงมาที่ไหนครับที่ไหน
ไม่ได้เรียนร้องเพลงจริงๆแล้วผมเป็นคนชอบร้องเพลงครับลูกทุ่งหมอลำ
ร้องจริงๆให้ผมฟังสักทีได้ไหมเมื่อกี้ผมรู้ว่าแกล้ง
แม้นหากเธอได้อ่านจดหมายจบลงแล้วทำลายเผาจดหมายก็ตามใจเธอ
ว้าว โอ้เมื่อกี้แกล้งร้องอะไรก็
มาดูผลิตภัณฑ์ในนี้เขาดีกว่าแล้วถามไปเรื่อยๆออรินจิครับ
นี่คือลูกชิ้นเห็ดเหรอเนี่ย
ใช่
ออรินจิ
อ๋อเราเอามา
กินเปล่าๆก่อน
ผมเก็บเห็ดแล้วใช่ไหมครับมันจะมีโคนปกติเราจะทิ้ง แต่ผมเก็บว่าวางไว้ข้างๆนั่นหมายความว่าเราก็จะมาเกลาเป็นชิ้นแบบนี้ แล้วก็มาย่างเพราะว่าเราไม่ทิ้งไงครับเราได้รางวัล Zero Waste ครับไม่สูญเสียอะไรเลยครับ
ด้วยตัวเขาก็อร่อยแล้วนะลุงลงไม่ต้องจิ้ม
ก็อร่อยนะ
น้ำจิ้มครับ
มันมีงาขาวมาเลยหอม
อันนี้น้ำจิ้มเราทำเองครับ
เฮ้ยอร่อยอร่อย
อร่อยมาก
อันนี้คืออะไรคุณแอด
อันนี้เป็นซูชิเห็ด7อย่างส่วนมากคนที่รักสุขภาพที่กินเจแต่ไม่จำเจก็จะมากินที่ร้านเรา
กินเจแต่ไม่จำเจจะมากินที่ร้านเราอร่อยมาก
อันนี้ได้รับรางวัลเกษตรนวัตกรรมนะครับเป็นเห็ดอบกรอบนะครับเป็นเห็ดเข็มที่ทานเห็ดเรากระปุกนี้เราตอบได้ว่าเห็ดกระปุกเนี้ย เรากองขี้เลื่อยกองไหนมาทำเราเก็บมาจากต้นไหนบันทึกทุกขั้นตอนในการผลิตครับอันนี้คือความพิเศษครับ
อร่อยทุกอย่างพวกเรา confirm
ได้เวลาลงโทษไอ้พวกทายผิดแล้วล่ะ
เอาอย่างนี้
อะไร
เราอ่ะจะรับการลงโทษด้วยการรับผิดชอบโต๊ะนี้เองโอเค
ไหวไหวรับผิดชอบไหว
เดี๋ยวเรารับผิดชอบเอง
ไหว
เก็บวางของบทลงโทษมา นี่คือน้ำอะไร
เป็นหลินจือครับ
น้ำเห็ดหลินจือ
ครับที่เราต้มเมื่อเช้าเนี่ยครับ
แล้วบทลงโทษของเราก็คือนี่ครับต้องดื่มน้ำให้หมด
นี่มันน้ำเห็ดหลินจืออ่ะ
ครับเฮ้ยเห็ดหลิน
ได้ค่ะ
น้ำเห็ดหลินจือเนี่ยคนที่ตอบถูกหมดโอกาสได้กินนะ
เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยว ของลุงลงเวลาผิดเอาบอระเพ็ดมาบ้างเอาให้กินแป้งกินอะไรให้กินบาตาบีบ้าง ตอนนี้นี่บอก
ประโยชน์ก็ได้
อยู่ดีๆ
เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นเห็ดหลินจือที่ฟาร์มแล้วเพิ่งต้มเสร็จ
เอาน้ำเห็ดหลินจือ
ให้กินของดี
เข้าใจแล้ว
เป็นขมอ่ะ ขมอ่ะ
หวานเป็นลมขมเป็นยา
แต่มันเป็นของดีไง
คือไม่มันไม่ต่างจากคือมันไม่ต่างจากบอระเพ็ดเลยอ่ะ
เห็ดหลินจือไง ไอเราก็กล่าวว่าโชคดีแล้ว เอาไปก่อนเลยจะหมดแล้วจะหมดเอาชนแก้วชนแก้วหมดเลยกึ๊บไปเลย
กึ๊บไปหมดเลย
อย่าไปเสียเวลาถ้าเสียเวลามันยิ่งเหม็นไปใหญ่
สุดยอด วันนี้ต้องขอขอบคุณเกษตรซ่อนรูปของเราคุณอาร์ต
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
และที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์ของเราด้วยครับที่มาให้คำแนะนำตลอดทั้งรายการขอบคุณครับ และขาดไม่ได้เลยครับนักสืบที่น่ารักของเราทั้ง3คนนะครับลุงลงหมอเอิญและก็พี่เชษฐ์
ขอบคุณครับ
ส่วนวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมครับวันเสาร์เที่ยงครึ่งทางอมรินทร์ทีวีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าพบกับเราปรัชนีหนุ่มมาดเข้มทั้ง4ท่านผู้เชี่ยวชาญเรื่องกล้วยเป็นที่สุด
ให้กินแล้วทายไม่ใช่ให้กินจนอิ่มครับ
อันนี้กล้วยเล็กครับกล้วยเล็ก
พบกับบททดสอบเกี่ยวกับกล้วยที่ไม่ใช่เรื่องกล้วยกล้วยเสาร์หน้าห้ามพลาด
ถ้าลุงทายแล้วจะเลือกตามลุงไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เกษตรซ่อนรูป
อมรินทร์ทีวี